ไอ้เหี้ยหูมีไฟด้วยเลย
อะไรเงี้ย
โอ้โหพี่
เดี๋ยวแล้ว
เกม
ไม่อันนี้มันไม่ได้
shutter speed ตรงไหน มันหมุนค่านู้นค่านี้สักอันนั่นแหละหมุนสักค่าหนึ่งแต่ไม่ใช่ค่า F กับ ISO มันไม่ใช่สองค่านี้โอ้ยแปลออก นิดเดียว
ยังไง
ลองเลื่อนหา เนี่ยเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาตรงนี้
<laughs> แล้วยังไงต่อกันนี้ออกยังไงเนี่ย
กดถ่ายออก
ฮะ
กดโอเคออก
ตรงนี้อ่ะ
ใช่ ใช่ใช่ ต้องคนเล่นกล้องพี่บอลใช่
ผมไม่เล่นกล้องผมเล่น
ออกไลฟ์ไม่ได้นะโดนบล็อกเลยนะ
โอ้ไม่ได้พูดเนี่ย ผมเล่น
อ๋อปวดท้องไปถ่ายให้ครบทุกคนเลยตอนนี้ ซ้ายโอ้ยสวยโอ้โหประตูเกี่ยว
ทำไมมอไซค์ร้อง
มอไซค์อยู่นี่มอไซค์อยู่นี่มอไซค์อยู่เฮ้ยสวยโอ้โหนิดเดียว โทษครับมัวแต่ดูมอไซค์ร้องอยู่ เอาแขนออกมันไปโฟกัสแขน ไปอยู่ไกลๆหน่อย อ๋อระวังชนเสา0-0อยู่
ไม่ชนนะ
นอนไปนะเฮ้ยน้องดอมก็ใกล้จะหมดของพี่บิ๊กเนี่ยน่าจะเหลือเยอะ ไปยืนตรงนู้นเดี๋ยวมันจะโฟกัสคุณ1-0โอ้2-0ข้างหลังระวังครับ อย่าฟ้าวโอเค ไม่เข้า ทีมต้องจดชื่อพี่ๆ SG85 ไหม ลองครับระวังโอเค หมดเวลาการแข่งขันเลยพี่ SG86 ชนะไป2-0